อ่ะสวัสดีครับ เอาวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะ เกมมีชื่อว่า เกมภาษาไทยวันละ ยี่สิบ คำ <laughs> เอ่อกติกาก็คือ ทั้งหมดมี ยี่สิบ คำ พ่อจะพูดเป็นภาษา English แล้วให้โต้กับเตอร์แปลออกมาเป็นภาษาไทยนะ ทั้งหมดมี ยี่สิบ คำ ถ้าเกิดถูก over ten คำ ten words <laughs> mix มั่วเลยพ่อ <laughs> โอเคดีลไหม
Yeah.
เดี๋ยวเราจะเริ่ม อ่ะกติกาคือเดี๋ยวเราพ่อจะพูดภาษาอังกฤษนะ แล้วโต้กับเตอร์พูดภาษาไทย แล้วพ่อจะเรียกทีละคน แล้วก็สลับกันไป แล้วถ้าเกิดใครใครทายผิด คนที่ทายถูกได้ตีหัวคนทายผิดหนึ่งครั้ง เอออ่ะยังเราจะเริ่มเลยนะ
Yeah.
Yeah.
ไม่มี practice แล้วนะ เริ่มเลยนะ พร้อมนะ three two one ลุย elephant
ช้าง
โอเค โต้ก่อนเอาโต้ถูก
สวยแล้ว
<laughs> สวยละกู <laughs> มา อ่ะคำที่สองนะ school ตาพอตเตอร์
โรงเรียน
อ่าถูก
<laughs>
<laughs> โอเค คำที่สามนะ ตาลอตโต้ bicycle
Sorry.
bicycle tick tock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  five
Don't
four three two one โอเค ตาพอตเตอร์
เต้
เฮ้ย you have to say you have to say first ฮะ you can't ตี now you ต้องตอบให้ถูกก่อนสิวะ
โอ้โห
<laughs> bicycle อะไร
อันที่นั่ง
อันที่นั่งเฮ้ยเกือบใกล้เคียง อันที่นั่งเอา five second five four three two one อาดอาดข้อนี้ผิดนะ ไม่ได้นะ ให้พ่อเฉลยเปล่า
Huh?
รีวิวไหมรีวิวไหม
Yeah. What's bicycle?
bicycle เท่ากับจักรยาน อ่า next ตามพอตเตอร์ก่อนนะ Sunday
โอเค
<laughs> Five four three two one ตาดอดตาโต้
Uh,
Sunday
uh, one taught me. Is it? I don't know. Is it one sook?
ฮะ What?
Sook.
That's Monday.
Something sook. Oh, is that one day?
No.
That's Monday.
<laughs> ไม่ใช่
I give up.
What is it?
Five four three two one ตอดอดผิดนะครับ Sunday วันอาทิตย์
I said that.
No, you didn't.
Yes, it.
มา next ลาลอโต้ Grandma เอา เอาเงียบ เงียบ เงียบ ได้ไหม ได้ไม่ได้
Oh, I know.
ก็ five
Two,
four
four.
three two one เอาพอเตอร์
แม่ของแม่
เออ เออ เข้าท่าเว้ย เข้าท่า เออเออได้ ได้อยู่ ได้อยู่ เอาได้ ได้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  เออ ถือว่าถูก ถือว่าถูกไป เอาเอาแม่ของแม่ถือว่าถูก
Yeah.
เอา next นะ เอาพอตเตอร์ก่อน
Yeah.
พอตเตอร์นะ
Yes.
Book.
One, two.
โอ้ correct.
Hey, hey, that was all.
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย only one time.
Yeah. Win.
ไป next ตาลอตโต้นะ Shoe.
รองเท้า
S H
รองเท้า
O E.
รองเท้า
Yes, correct. <laughs> โอเค โอเค โอ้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 มา next ตาใครวะทีเนี้ย
Me.
อ๋อพอตเตอร์พอตเตอร์ table
I'm thinking.
<laughs> มันกิน มันกินไม่ได้ <laughs> เร็ว five four three two one เอาตาเอาโต๊ะ
Yeah.
table
Dog.
ฮะ
Dog.
ดังๆดิ
Dog. Ugh, dog.
Yes, correct. Yeah, โต๊ะ correct.
I said dog.
No.
เออโต๊ะโต๊ะไม่ใช่เร็ว
Dog.
เอาถูกมา next ตาใครก่อน โต๊ะ
Me.
Roof.
I didn't get hit. Yeah.
R O O F roof.
อยากติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก five four three
สูง
two
สูง
เอ้ยใช่สูงสูง
No, no.
two one อ้าวพอเตอร์ roof ไม่ได้แน่
Oh, oh my god.
เวรกรรม ออดออดข้อนี้ไม่ได้นะครับ
What is it? What is it?
Yeah, what is it?
หลังคา roof
Like the behind of a car?
ไม่ใช
That's a trunk.
่ เขาเรียกว่าหลังคา ภาษาไทยเขาเรียกหลังคา อยู่ข้างบนเนี่ย ข้างบน
That
หลังคาอยู่บน บ้าน
that's a trunk.
No โอเค next พอเตอร์ก่อน pen P E N
T right?
ที่ไรอะไรก็เรียกว่าอะไรล่ะ เอาภาษาไทยสิ เอายังไง five four
Hmm.
three
What that
two one อาโต pen P E N pen
Huh? I don't know.
ตึงดึงตึงดึงตึงดึง five
ของหนึ่ง
four three
เสือ
two one ออดผิด อีกแล้วครับ
What is it? What is it?
pen คือปากกา
Oh, that isn't that a marker?
อ่า next นะ ใครก่อนนะตอนเนี้ยโตอ่าโตนะ pencil
That's easy.
เอาสิ easy เอาสิ เอาสิ
Oh wait, that's that's not easy.
One two one two one two two. Uh, I I know what it
pencil
Oh, I think I know. I think I know.
come on five four three two one อ่าพอเตอร์
Lingso.
ไม่ใช่หนังสือ
Lingso. Lingso.
ฮะ
Lingso.
ดังๆ
Lingso.
Isn't that what I
อะไรนะ
Lingso.
said?
ดินสอดินสอ
Yeah!
correct correct
Isn't that what I said?
โอเค next เอาพอเตอร์ก่อน
Wrong area.
พอเตอร์ first นะ มา hair
ผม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 
H A ฮะ โอ้
Hey, that's
correct
Yeah!
that's easy.
มา next ตาโต้ friend
เพื่อน
เฮ้ย correct
No!
Oh.
<laughs> You hit me already!
เอาพอเตอร์
Yes.
rice R I C E
Cow. Cow.
How correct
Cow? Isn't that an animal? <laughs>
<laughs>
That's new!
มาโต้ next gun
ปืน
yes <laughs> ต่อไปพอเตอร์นะ
Me?
อันนี้ฮะอันนี้ยากเลย back B A G พอเตอร์เอาสิ
อันที่ไปโรงเรียน
อันที่ไปโรงเรียนใช่แกเอาไปโรงเรียนใช่
Stop being a smart man.
Five four three two one โต๊ะ
กระเป๋า
กระเป๋าได้ไหมอ่ะ
<laughs> Isn't that a bag?
แบ็คได้นะได้กระเป๋าเอาได้
Oh, yeah.
เอา next โตโต้ C S E A
What's that? That's not even a word.
ฮะ
Is that a word?
S E A
Oh, see.
Oh.
yeah the sea
Oh, yeah, I thought you said C
น้ำน้ำ
S.
น้ำอะไรน้ำอะไรน้ำเกือบถูกแล้วเร็วน้ำอะไร
น้ำ น้ำอัดลม
น้ำอัดลมไม่ใช่ five
น้ำน้ำน้ำ
four three two one พอจะ
Me?
Mm.
No, no.
no ไม่ใช่
Oh man.
ออดอดผิดนะครับ
No!
C น้ำทะเล
That isn't that a sailboat?
โอเคพอเตอร์ you first teacher
Oh no.
เอาละเอาละ teacher your teacher ภาษาไทยว่าอะไร
I don't know.
เฮ้ย
Hey, pass it to me. Pass it to me.
ภาษาไทยว่าอะไร
Cool.
ครู
Cool.
ได้ด้วย
He read my mouth. He read my mouth.
เรื่องนี้
Yeah!
I think he read my mouth.
ใช่เหรอจริงเหรอป๋อง
Rachel?
I was doing.
<laughs> ได้ไงอ่ะแต่ตอนแรกบอกไม่รู้ไง
I didn't.
I think he read my mouth.
มา ก็ month M O N T H month
Blah blah blah. Mm.
No. <laughs>
Is there hints?
<laughs>
Can there be hints?
ไม่มีหิน
I don't know either.
อ้าว
Yeah, sort of.
five <laughs> four three two one อ้าวพอเตอร์
I don't know. So I go.
you don't know <laughs> month ก็คือเดือน
I said that.
ไม่ได้ no ไม่ได้เลยอ้าว last word พอเตอร์ก่อน
Oh man.
hammer
These are hard.
Auntie D.
อันที่ตีตีอะไรล่ะ
D พื้น
ตีพื้น ได้เปล่า
นี่
ไม่ได้ five four three two one แล้วก็
Hammer.
hammer ไง ภาษาไทยว่าอะไรล่ะ
Yeah. Hammer.
ไม่ใช่ดิ ภาษาไทย
Thai people say hammer.
แสดงว่าไม่ได้
Hammer.
five four three two one on on
We have one more. One more.
no this is last word already.
One more. One more.
Hammer ก็คือค้อน ภาษาไทยเขาเรียกค้อน
Is that a spoon?
Call.
เออคุณว่าไม่ใช่คอ ค้อน
Call.
Is that a spoon?
ไม่ใช่อันนั้นมันช้อน
Oh, <laughs> same thing.
อันนี้ค้อนไม่เซมค้อน
Uh, one more.
แต่โอ้ลืมบอกว่าก่อนอื่นเลย คือลืมบอกว่าพอดีน้องสองคนเกิดที่ออสเตรเลียก็คือก็คือเขาไม่เก่งภาษาไทยแต่ว่าพ่อกับแม่เป็นคนไทยนั่นแหละ
Huh?
แต่ว่าเขาภาษาไทยอ่อนมาก เราก็เลยเล่นกันอย่างนี้บ่อยๆ ใช้วิธีเล่นกันอย่างเงี้ย
Who won? Who won?
One more.
แต่ว่าเขาอยู่บ้านเขาก็พูดภาษาไทยกับแม่แหละเขาก็ไม่ค่อยรู้รู้เยอะหรอก
Who won?
One more.
Who won?
มาคราวนี้พ่อจะเขา
One more.
one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen you guys win
Oh,
Yeah!
yeah
Yeah!
How? How?
โอเคเอาวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับก่อนสิ สวัสดีครับก่อน เออพอเตอร์สวัสดีครับก่อนพอเตอร์
Wake up.
สวัสดีครับสวยๆสิ สอนยังไงล่ะ พ่อเออ
Wake up.